จ้าเอ๋ เอารถมาเก็บจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมง อุณหภูมิอยู่ที่สององศาจ้ะ หนาวไหม ไม่บอกหรอกว่าหนาวหรือร้อน ปล่อยให้ท่านผู้ชมงง นี่คือร้านพิซซ่านะคะ ใครอยากกินพิซซ่า มายายไหมจะเลี้ยง นี่ร้านพิซซ่านะคะ อุ้ยร้านพิซซ่าปิดเสียใจด้วยจ้ะ ยายไหมไม่ได้เลี้ยงนะ คราวหน้าแล้วกัน ผ้าพันคอถุงมือหมวกไอ้นี่หน้ากาก อุยุอัญญะพี่น้องจ๋าเหมือนคนลักลอบเข้าเมืองเหรอจ้ะ ยายไหมจะกลับไทยเที่ยวเนี้ยอยากจะไปทำพาสปอร์ตจ้ะ พาสปอร์ตยายไหมยังเหลืออีกประมาณปีกับอีกสองเดือนถึงจะหมดอายุ ถามท่านผู้ชมนะคะว่า ถ้าเกิดยายไหมจะไปทำพาสปอร์ตหรือไปต่อพาสปอร์ตเนี่ย ไปทำได้ไหมคะ ทั้งๆที่ พาสปอร์ตยังไม่หมดอายุนะจ๊ะเหลืออีกปีกับอีกสองเดือน <laughs> บางคนบอกว่าถ้าจะทำอย่างน้อยต้องหกหกเดือนหมดอายุถึงจะทำได้อย่างนี้นะจ๊ะ แต่ยายไหมคิดว่าทำได้อยู่นะ มีความคุ้นๆกับคนที่เคยมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะแต่นานแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจ ฉันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดนก็อาลัยแสนต้องจำต้องพรากบ้านมา ชัว นี่ครับสวยงามอารามตา พ่อค้าขายเห็ดยังไม่วางเห็ดขาย ช่วงนี้จะเป็นเห็ดดองนะคะเพราะว่าเห็ดสดนี่สิ้นอายุไขแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า ล่มยายไหมหักจ้ะ หักเลย มันก็เลยไม่ตึง ไม่ตึงอยู่ <laughs> โทษทีจ้ะใช้ได้อยู่ <laughs> เมื่อกี้ไม่ตึงเลยจ้ะ ไม่เป็นไร นี่จ้ะโรมาแรงหรือว่าโรสแมรี่นั่นเองจ้ะเอามาแจกลูกค้ามีอีกถุงหนึ่งอยู่ด้านล่างจ้ะพี่น้องจ้ะที่บ้านยายไหมนั่นแหละจ้ะตัดมาแจกลูกค้าหอมมากหอมหอมหอมพี่น้องจ๋าใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ได้กลิ่น <laughs> จะให้ฝรั่งเอาไปใส่แกงใส่อ่อมใส่ต้มใส่คั่วใส่หมกนะคะ <laughs> ใส่อะไรก็ได้ค่ะ ใส่กิ่งเดียวหอมทั้งหม้อเลยวางไว้ตรงนี้เราจะมาจะเขียนป้ายติดว่า เอ่อโรมาแรงเชิญหยิบฟรีได้เลยค่ะประมาณนี้นะคะถ้าไม่เขียนเดี๋ยวลูกค้าเขาจะเกรงใจนะคะเอาวางไว้ตรงนี้ตรงกระด้งของเราดีกว่า ฉันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดนก็อาลัยแสนต้องจำต้องพรากบ้านมา นวล ออกมาลูบหัวใจ หัวหินเกาะสมุยเกาะพะงันภูเก็ตไทยแลนด์ โปสเตอร์อาจจะไม่ค่อยไฮเทคเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าอ่านออกอยู่จ้ะ Bienvenue en Thailand เขาคิดเสร็จแล้วเนี่ย ที่แหละอ่ะ ถุงนี่แหละ Welcome to Thailand โอ้ยเนาะ ฟิวแบบแบบอยู่ เราต้องใช้พื้นที่สามเมตรให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด <laughs> เพราะเราจ่ายค่าที่แล้ว
Là, c'est pas mal. Je pense qu'on n'est pas fiers de l'équilibrage.
น้องจ๋า สำหรับความคืบหน้าของโล่เงินของยายไหมนะคะเดี๋ยวยายไหมจะเล่าให้ฟังนะยายไหมได้โทรกลับไปยังบริษัทขนส่งนะคะ ขนส่งพัสดุที่ทาง YouTube เขาให้มาส่งโล่เงินกับยายไหมนะยายไหมโทรไปเป็นผู้หญิงรับสายจ้ะ เมื่อครั้งก่อนน่ะโทรไปสองรอบเป็นผู้ชายรับสายใช่ไหมคะ ผู้หญิงรับสายใจดีอยู่จ้ะพัสดุของยายไหมอยู่ในโกดังยังไม่มีใครติดต่อมารับกลับใช่ไหมคะทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้ทาง YouTube น่ะติดต่อไปหาเขาเพื่อที่เขาจะได้ส่งพัสดุกลับมาหายายไหมนะจ๊ะยายไหมก็เลยได้ติดต่อเขียนอีเมลไปหาทาง YouTube นะคะ YouTube ก็ตอบกลับมาว่า เดี๋ยวเขาจะส่งอีเมลติดต่อไปหาเขาไปหาทางบริษัทส่งพัสดุนะจ๊ะ ได้เรื่องยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกยายไหมอีกทีนึง <laughs> ยายไหมก็รออยู่จ้ะรอมาแล้วสามสี่วันแล้ว ก็ยังก็ยังรอต่อไปอยู่จ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ถึงเวลาได้ก็คงจะได้หรอกยายไหมคิดว่านะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็เข้าใจอยู่นะคะว่าท่านผู้ชมก็อยากให้ยายไหมได้ใช่ไหมคะ แต่ว่า คงไม่ถึงเวลาของยายไหมนะจ๊ะที่จะได้ ไม่เป็นไรจ้ะ เหนือสิ่งอื่นใดที่สำคัญที่สุดก็คือท่านผู้ชมที่น่ารักนี่แหละจ้ะที่คอยเป็นกำลังใจให้ยายไหมตลอดเรื่อยมา ขอกราบขอบพระคุณนะคะ
Sur place, parce que j'ai les véhicules. Non, mais là, j'ai des véhicules.
ต้องเอามือทำแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าหนาวมือจ้ะเย็นมือ พี่น้องจ๋าใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะคะ มีของขวัญอะไรไว้ให้สำหรับคนที่รักหรือยังคะ
Au masque pour le marché, s'il vous plaît. Monsieur Olivier également, s'il vous plaît.
Ouais, ouais, ouais. Maïs,
Oui.
t'as un as,
Ah, la masse.
t'en as un de, en trop, en plus.
Oui, oui, je vais chercher, je vais chercher. Attends. Voilà, Niki. <laughs> Ton père. Ah. เดี๋ยวนี้ที่เที่ยงพี่น้องจ๋าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์ไม่ปกตินะคะ ถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศเหมือนกับยายไหมนี่เลยจ้ะจะกลับเมืองไทยนะ เราจะต้องกรอกชื่อว่า Thailand Pass ก่อนจ้ะเรากรอกเอกสารกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เอกสารมีอะไรบ้าง เอกสารก็มี pass sanitaire นะคะ ก็คือใบที่รับรองว่าเราได้ฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็บัตรประชาชน หมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็พาสปอร์ต ใบจองโรงแรมที่เมืองไทย แล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะคะกรอกข้อมูลเข้าไปที่ลิงก์ Thai Pass นะคะ เอกสารต้องกรอกให้ครบค่ะ ถามว่ายุ่งยากไหม ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าเกิดเอกสารครบ <laughs> ใช่ไหมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ส่งไปรอประมาณสักเออหนึ่งวันนี่แหละจ้ะ รอให้ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คิดว่าเป็นทางกงสุลนะคะ ที่อนุมัติให้ยายไหมทำไมต้องจองโรงแรมด้วย คือจองโรงแรมก็หมายความว่าเราถึงสนามบินนะจ๊ะ รถโรงแรมก็ต้องมารับเราที่สนามบินนะคะ ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ เราต้องเข้าโรงแรมอย่างเดียว เพราะว่าสำหรับยายไหมเนี่ยฉีดวัคซีนสองโดสแล้วใช่ไหมคะยายไหมจองโรงแรมหนึ่งคืนจ้ะ เพื่อที่จะไปรอฟังผลตรวจโควิดนะคะ แต่เราต้องพักโรงแรมหนึ่งคืน ถ้าเกิดว่าเอ่อมีผลเป็นติดเชื้อโควิดนะคะ เราก็ต้องไปรักษาทันทีเลยนะคะ นี่แหละจ้ะสาเหตุที่ว่าเราต้องมีใบจองโรงแรมหนึ่งคืนสำหรับกรอกใน Thailand Pass ด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเอกสารก็จะไม่ครบสมบูรณ์ จะรีบเอามาซื้อ เดี๋ยวแม่จะไปหาซื้อขนมปังมาจ้ำบุตมาจ้ำบุตกับช็อกโกแลตร้อนจ้ะพี่น้องจ๋า ขนมปังร้านนี้เป็นขนมปังเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ <laughs> ยังไม่ไม่ค่อยเพื่อสุขภาพเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปซื้อ ซื้อร้านนู้นไหมคะไปด้วยกันไหมถ้าจ้าเดี๋ยวยายใหม่เลี้ยงมามา ตังเยอะเลยจ้ะเห็นไหม จะตังเหรียญ โอ้ นี่สวยน่ารัก ลูกทับทิมลูกเบลอเบล่า ทับทิมลูกใหญ่มากจ้ะ Voilà, cinq euros s'il vous plaît. Merci beaucoup, merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir. Monsieur.
S'il vous plaît. Euh, cinq beignets de toilette.
Trois Cinq, c'est ça? Merci, ขอบคุณค่ะ Bonne journée, monsieur. Bonjour, bonjour, légumes.
Vous avez pensé à moi?
Oui. Merci beaucoup. Merci, ขอบคุณค่ะ Bonne journée. Merci, à plus tard, au revoir. Bonjour. Ça va, merci beaucoup.
Froid, hein?
Oui, c'est quoi?
Pas travailler, hein?
Vous êtes monotone, la bonne heure aujourd'hui.
Ah oui.
C'est quoi?
C'est dur, hein? C'est l'hiver, hein, ça y est.
Oui.
Merci.
Merci ขอบคุณ
Merci bien, bonne journée, au revoir.
ค่ะ Bonne journée, au revoir. Salut, ça va?
Bien, toi? Je peux te prendre deux currys, s'il te plaît?
Oui. Oui. Chaud ou pas?
Ouais.
You chaud, hein?
Oui, bah oui. Merci beaucoup.
Merci ขอบคุณค่ะ
Allez.
Prendre un peu de menthe.
Oui, vous pouvez prendre menthe ou même romarin aussi si vous voulez.
Je connais pas au romarin.
Romarin, oui, oui.
Allez.
Chez moi. C'est bon.
Voilà,
Avec euh, merci beaucoup.
Merci. Bonne journée.
Merci. Bonne journée ขอบคุณค่ะ Bonne journée à vous monsieur. อ่าบวบทอดแก้หนาวจ้า บวบทอดร้อนๆแก้หนาว
Ah, bonjour. Je vois, à la descente, à la montée, vous n'en aviez pas, mais à la redescente, vous en avez.
Ah oui, d'accord. Vous savez quoi comme moi ou pas?
Ben, c'est pas loin, c'est chaud, hein.
Moi, j'ai trop froid, moi.
Ah.
Ah, ça trouve, monsieur? Ça trouve?
Non, non, une. Euh...
Ouais, c'est bien. Merci, merci, ขอบคุณค่ะ monsieur. Bonne journée ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
Crevettes.
Salut, c'est neuf euros, s'il vous plaît. Merci beaucoup.
Oh, il faisait froid, hein, aujourd'hui.
Merci ขอบคุณค่ะ ขายของก็ส่วนมากก็เป็นลูกค้าประจำจ้ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าประจำจ้ะพี่น้องจ้ะ ลูกค้าอะไรนะไม่อยู่กับที่ไม่ค่อยมีหรอกจ้ะ ลูกค้าขาจร <laughs> ลูกค้าไม่อยู่กับที่ค่ะนะ ลูกค้าขาจรนะจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่จ้ะ เพราะว่าเมืองยายไหมเป็นเมืองเล็กๆอยู่ในหุบเขานะคะ อยู่กับธรรมชาติจ้ะ บรรยากาศดี ส่วนมากคนก็นิยมมาอยู่กันนะจ๊ะ คนที่ว่าเกษียณอยากมาอยู่แบบเงียบๆแบบอากาศดีๆนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ โอ้ยช็อกโกแลตฮ้อนพะนะ อุ่นๆจ้า ไม่ได้ร้อนเลย อืม ตอนต้มใหม่ๆทำไมมันร้อนอยู่ อืม Comment vous allez? Ça va, ça va bien et vous? Si vous voulez un peu. Non, merci. Voilà. โอ้ย ว่าจะจำบุตรแก้วเล็กกว่าครัวซองจ้ะ ไม่เป็นไร หย่อนใส่เพลง โคกขนมไอเนี้ย เวลากินต้องมีผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะ กินไปด้วยหล่นไปด้วยจ้ะ เผลอๆอันหล่นเนี่ยเยอะกว่าอันที่ได้กินอีก
Non, pas de sauce, pas de sauce.
Comme ça.
Non, merci beaucoup.
Voilà, merci beaucoup.
Excusez-moi. Merci beaucoup.
Merci ขอบคุณค่ะ monsieur.
Vous aussi, madame. Bonne journée.
Merci, bonne journée, au revoir.
Là, bon, deux zéro, non?
Merci beaucoup. Vous voulez le sac ou pas? Petit sac.
Le sac, euh, non, mais.
พี่น้องได้ยินเสียงเพลงไหมคะเพราะดีนะ เต้นใส่ก่อน เต้นใส่เพลงแก้หนาวจ้ะ C'est quoi ça?
Du pain au raisin.
C'est à côté là?
Non.
Ah oui, c'est magasin.
Compagnie.
Ça a l'air bon là.
C'est très bon. Tu veux un morceau?
Non, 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 merci, chez, chez croissant. Chez ça. Chez déjà mangé. Prochaine fois, je vais chercher comme toi. C'est au fond, en bas. เห็นใครกินอะไรก็อยากกินกับเขาไปหมดจ้ะพี่น้องจ๋าหน้าหนาวนะจ๊ะเห็นอะไรก็หิว พ่อค้าขายน้ำบอกว่าคุณจะเอาไปไหมไปชิมไหมสักครึ่งนึงเขาเลยว่าไม่เป็นไรฉันกินครัวซองแล้วอะไรอย่างนี้จ้ะแต่ในใจจริงๆก็อยากกินกับเขาอยู่นะ <laughs> อยากชิมอยู่เพราะว่ามันน่ากินนะจ๊ะไม่เป็นไรช่วงนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าที่ฝรั่งเศสออกข่าวเรื่องอาหารแพงหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาลเอ่ออะไรนะพวกชีสพวกเนยพวกนมอะไรนี่จ้ะ Bonjour J'arrive madame จะรีบเหรอ เรื่องอาหารแพงของแพง ที่ฝรั่งเศสก็ออกข่าวเรื่องอาหารแพงของแพงเกือบทุกวันแล้วนะคะพี่นุ๊กคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลี น้ำตาลนมเนยเกือบทุกอย่างจ้ะผักเผือกขึ้นราคาหมดจ้ะ
Poulet, deux fois.
Merci,
Bonjour à Pascal.
Merci, merci, ขอบคุณค่ะ
Je prends un brin de menthe.
Oui, oui, prends-toi.
Je la mets avec.
Oui. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci, ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir.